สวัสดีครับพี่ม้าเฉียวครับ
สวัสดีครับเสียงดังฟังชัดไหมครับ
ครับผม ชัดเจนฮะ เอาแบบเข้าเลยเข้าประเด็นเลยฮะ ดูทั้ง DELTA ดูทั้งแคลคอมเลยครับ
เข้าประเด็นเลย
DELTA ณวันนี้เนี่ยจังหวะคิดจังหวะดูในมุมของม้าเฉียวดูยังไง ดูอะไรใช้อะไรดู
เดี๋ยวผม share screen ก่อนนะ
เอาเลยฮะ ข้างหลังจอเทรดเต็มเลยนะฮะ สกรีน
ขึ้นหน้าจอไหมครับ
มาแล้วครับอ่ะวันนี้ลงมาณขณะนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับ
อันนี้เป็นเว็บไซต์ Investing นะครับ แนะนำเพื่อนนักลงทุนหรือว่ามันช่วยเราได้ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินการประเมินทางด้าน
อืม
Fundamental ให้ไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ถูกไหมครับ
กับร้อยสิบเลยฮะกับ
หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ อ่า ก็ถือว่าใกล้เคียงจากเว็บนี้ถูกไหมฮะ
อ่า กับ
อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ผมอยากแนะนำเพื่อนนักลงทุน คืออย่างนักเทคนิคเนี่ย มันก็ควรดู Fundamental ด้วยนะครับ
อืม
เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ มันก็จริงอย่างเขาว่านะ เมื่อกี้ข้อมูลที่คุณแสบพูดก่อนนั้นเนี้ยว่า เออ Fair Value เนี่ย มันอยู่แถวๆนี้เองนะครับ ก็ตอนนี้แปลว่ามัน over ไปนะครับ
อืม
อ่า ผมไปเร็วๆ ทีนี้มาดูเรื่องเทคนิค คุณแสบให้การบ้านผมมาสองตัวนะ ผมก็ไปทำไว้นะครับ ปั๊บ ขึ้นไหมครับ
มาแล้วครับ
มานะครับ ในภาพนะครับ เป็นการอธิบายด้วยเทคนิคนะครับ เรากำหนดจุดอ้างอิง x นะครับ ความหมายโดยนัยยะก็คือหัวคลื่น คือการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ย มันจะเป็นลูกลูกคลื่น
อืม
ทำหัวแล้วพักท้องคลื่น ถ้ามันไม่เสียสภาพ เช่น อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น มันก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าไซเคิลมันจะจบ ไซเคิลมันจะจบก็คือว่าเกิดการทิ้งตัวลงมา
โอ้โห
อันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะ
ครับ
นะครับ ปากกาผมขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นครับเหมือน
โอเค
เหมือนเหมือนที่ที่อาจารย์ม้าเฉียววาดเนี่ยนะเหมือนกับภาพความเป็นจริงด้านขวาเลยนะตอนนี้เนี่ย
คุณแสบจะเพิ่งขู่เพื่อนนักลงทุนสิ
ไม่รู้ไงก็หูวาดสคายเชียว
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะตกใจกันซะก่อนนะ อ่ะ นี่คือหัว x นะครับ แล้วตำแหน่งอ้างอิงล่ะ ของคลื่น A เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงมาไหม
อ่า
เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ x วิ่งจาก A ดีดตัวไปเป็นระยะเท่าไหร่ เสียงผมมาไหมครับ ยังอยู่ไหม
อ่ะครับเห็นครับเห็นครับ
ทีนี้การวัดพวกนี้เนี่ย มันคือการประมาณการด้วย ฟิโบนัชชี ใช้หลักการคือคาดการณ์ไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่าเราไม่สามารถใช้ข้อมูลด้านซ้ายในอดีตในเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะว่า DELTA มันวิ่งเรื่อยๆ ดังนั้นการจะคาดการณ์ไปในอนาคตว่านายจะกระโดดไปได้เท่าไหร่
อืม
ถึงจะหมดแรงนะครับ เราจะใช้หลักการของฟิโบนัชชี ซึ่งปรากฏว่า DELTA เนี่ยขึ้นมา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่มีนัยสำคัญในการหยุดยั้งการขึ้นนะครับ
อืม
นอกจาก Fibonacci แล้วเนี่ย ที ดี Sequential นับ สิบสาม นะครับ ก็เหมือน
อืม
Lucky Number ของฝรั่งแหละ เห็น สิบสามเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นลางเตือนไว้หน่อยหนึ่งว่าไม่ค่อยดีนะพี่
<laughs> สยอง ครับ
อย่ามาไล่ราคาแถวนี้ แล้วบังเอิญไอ้ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท นะครับ
อืม
ซึ่งมันขึ้นมาจริงๆคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ
ครับ
ถูกไหม
เป๊ะเลยนะ
อ่า ก็ถือว่าคาดเคลื่อนระดับ ห้าสิบ ตังค์ก็ถือว่ามันใช้ได้ เพราะงั้นความเชื่อที่ว่า ฟิโบนัชชีใช้ไม่ได้ ไม่น่าจะจริงนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่หวยออกแล้วบอกเลขถูกไหมครับ เราอ่านไปข้างหน้านะครับ ภาพเนี้ยเราเห็นกันมาก่อน เราบอกว่าแถวแถวนี้หัวคลื่นนะ
อืม
หัวคลื่นอย่าไปไล่ราคานะ แล้วเหตุการณ์มันช่างบังเอิญบังเอิญพอขึ้นมา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ ที ดี Sequential นับ สิบสาม ผมก็นั่งดูอยู่ว่าเมื่อไหร่กรรมการจะออกมานะนะครับ กรรมการก็คือ
ตลาดหลักทรัพย์เหรอ
ถูกต้อง <laughs> นะฮะ
ครับ แม่ ตลาดหลักทรัพย์เขาดูตัวนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยออกวันเดียวมันเป๊ะเลย
แล้วปร อ่า แล้วปรากฏว่ามันวันเดียวกันเลยที่ขึ้นมา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอตอนเย็นปั๊บตลาดมาทันทีนะครับ เอาไปขังคุกหน่อย
อืม
นายล่าเริงเกินไปละนะครับนายทำให้
อืม
การคำนวณดัชนีมันค่อนข้างจะปั่นป่วนเกินไปละ ตลาดเขาก็ดูแลเราอะนะ เขาก็เอา
ครับ
พี่ DELTA ไปพักก่อนนะครับ
อืม
ทีนี้ DELTA เนี่ย Impact ต่อตลาดเนี่ยเขาประมาณ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง จุดนะครับตอน
ครับ
ตอนนี้มาดูหน่อย มาดูว่าเขา Impact อยู่เท่าไหร่
อ้าวหนึ่งบาทต่อหนึ่งจุด
อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่า
หมายถึงอะไรหมายถึงวันนี้ว่าวันนี้ DELTA กดดัชนีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ไอ้ช่วงที่ก่อนจะเทลงมา
อ๋อครับ
ช่วงก่อนประกาศที่ว่าจะติดแคชนั่นน่ะ เขา Impact ประมาณ แปด จุดนะ นะครับ แต่ว่านั่นแปลว่าเขาค้ำตลาดอยู่ไว้ตัวเดียวไง ตัวอื่นๆเนี่ยเทลบลงมา แต่ด้วย power ของเขามันทำให้ตลาดวันนั้นปิดบวกไปสักจุดสองจุด ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูเหตุการณ์วันนี้นะครับ นี่คือ real time ตอนนี้ Delta Impact ลบ หนึ่งจุดสามแปด ก็แปลว่าที่ดัชนีลบอยู่ หนึ่งสี่สามเก้าจุดเจ็ดสาม ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เนี่ย มาจาก Delta อ่าตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ประมาณหนึ่งจุดห้าครับ
อ่า คือข้อมูลมัน real time นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ เพราะงั้นตัวเลขมันจะสะบัดตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ส่วนฝั่งพระเอกตอนนี้คือพี่ปตทมาช่วย
อืม
ถูกไหม
ครับ
ตระกูลปอมา อ่า นะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าแล้ว DELTA จะลงไปถึงจุดไหนยังไงนะครับ อ่า ผมขยาย สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ
ครับผม
ไปทำจุดสูงสุดจริงคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ
อืม
ถัดมาล่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ห้าสิบ เพราะงั้นเราจะเอาแนวนี้เป็นหมายสำคัญในการพักตัวเบื้องต้น ซึ่งปัจจุบันเขาอยู่แถวแถว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ประมาณ
อืม
ห้าหก บาทเนาะ
ครับ
อ่า ถ้ายังลงต่อก็อีกประมาณ ห้าหก บาทนะครับ
อืม อ่า คุณผู้ชมเอาวิธีคิดอย่างเงี้ย แล้วดูตัวของดอดาวได้นะครับ อ่า อ่า ตัวของ Risk to Reward Ratio ได้
ที
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าจะให้ลงมาแถว Fair Value นะครับ เมื่อกี้เขาพูดไว้แถวแถวร้อยสิบ ร้อยสิบสอง ประมาณนี้ มันก็จะอยู่กรอบนี้แหละ กรอบถัดมานะครับ แต่ผมคิดว่านะ โดยส่วนตัวเนี่ย การลงมายัง Fair Value รวดเดียวเลยเนี่ย มันหนักเกินไป เพราะงั้นเต็มที่เนี่ย ก็คือแถวๆนี้ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า
อืม
ถึง ร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็น step ของอัตราส่วน ฟิโบนัชชีนะ ไม่ใช่ว่าแหมมันต้องลงพรวดลงมาอย่างนี้นะ นะครับคืออย่างนี้มันจะโหดร้ายเกินไป
อืม
คุณก็ต้องไล่ step เพราะงั้นเบื้องต้นเนี่ย น้ำหนักมันจะอยู่ตรงนี้ อ่า ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบ ในเบื้องต้นนะครับ
ครับ อืม เอานะฮะ นี่คือภาพของ Delta คืออย่าเพิ่งชะล่าใจไป เอาละตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดเบรกเบรกอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบ ก็เป็นจุดตัดสินใจดูกันว่ามัน มันเบรก อ่า มัน มันรับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ก็ ก็ถอยลงมานะฮะ โดยบริเวณประมาณสัก อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ก็ตัวของ Delta จังหวะนี้ทำยังไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ม้าเฉียวอ่ะ
ก็ผมเห็นเขา
นั่งรอดู
ผมเห็นเขาไปซื้อ block trade กันนี่ แต่เล่นทาง
เหรอ
short นะ เล่นแทงลงกันมา
อ๋อ เอา เอา โอ้โห แล้วอย่างนั้นไอ้จัง ไอ้จุดสองร้อยมันจะเอาอยู่ไหมนั่นน่ะ อ่า เดี๋ยวรอดู รอดูแหม มี block trade มาช่วยซ้ำด้วยนะอืม
เห็น เห็นแอบถามน้องมาเขาบอก โอ้พี่คน short block กันมาเต็มเลย หาของ
อืม
ยากเลยตอนเนี้ย อ่า
โอ้โห ตายแล้วตาย
ก็แปลว่ามีคนร่ำรวยจากเหตุการณ์นี้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเปิดมาปั๊บก็รวยเลยเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ครับผม
ทีนี้ ทีนี้ถ้าไหลต่อเนื่องก็ อืม คือ
อ่า
อะ short block ก็คือ single stock future มันใช้ leverage อยู่แล้ว เพราะงั้นคุณวางเงินประมาณหนึ่งในสิบอะแทนมูลค่าทั้งหมด เช่นวางหนึ่งล้านเท่ากับสิบล้าน เพราะงั้นถ้าคุณถูกทางคุณได้เยอะมากนะครับ
อืม ครับ ซึ่งถ้าจะ short เนี่ย
อ่า
แนะนำว่าให้หล่น ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มาก่อนถูกไหม พี่ม้าเฉียว
ก็
หรือว่าเอาตอนนี้ได้ สมมุติ สมมุติเป็นพี่อ่ะ
ตอนนี้มันยังแกว่งๆอยู่ในกรอบอันนี้นะครับ
อ่า
กรอบนี้เขาเรียกว่าเป็น โซนที่มีนัยยะสำคัญโซนสมดุลมัน เพราะงั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณ short โซนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เปรียบ เพราะว่าพฤติกรรมของมันเนี่ย
อืม
มันจะแกว่งแกว่ง
ครับผม
อ่า มันจะแกว่งแกว่ง
โอเคเอาไปตัวหนึ่งคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วแหละไปอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้นี่
นะครับ
เหมือนจะถูกกดแต่กดไม่ลงจริงๆนะครับแต่ว่าเขาทำจุดสูงสุดไปแล้วนะแต่ว่ากดไม่ลงมันไซด์เวย์ออกด้านข้างตัวแคลคอมฮะ
แคลคอมนะครับ ภาพขึ้นไหมครับ
ขึ้นแล้วครับ
โอเค นี่อีกตัวหนึ่งที่ทางคุณแสบให้การบ้านผมมานะ หลักการเดียวกันครับ การเคลื่อนที่ของราคาเป็นรูปลูกคลื่น เพราะงั้นคุณกำหนดจุดอ้างอิงก่อน x to a เพราะฉะนั้นจาก x มาที่ a ฟื้นตัวไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอันนี้คือคุณผู้ชมเอา Fibonacci Retracement ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ ให้ค่าของเขาไปตอนนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกลับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เยอะไหม ก็ต้องบอกว่าเยอะอะครับ
อืม
นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงมาตันๆอยู่ตรงแถว สิบ บาท นะครับ แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้วมูลค่าที่ควรเหมาะสมล่ะ เมื่อกี้ผมก็รอฟังอยู่แต่ว่า
โอ้ยถ้า
ไม่มี
ถ้าดูในตลาดอ่ะผมบอกให้เลยก็ได้ คนมองภาพอยู่ ห้าหก บาทนะครับ
ใช่นะครับ ผมไปเปิดไปแอบเปิดมาเมื่อกี้ อยู่ที่เทลคอมอยู่ที่ ห้าหก บาท ใช่ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ทำไมไม่ขึ้น เทลคอม
อ่า <laughs> มันไป
แหมไม่ขึ้นเลยฮะ
มันไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมไปเปิดเองก็ได้เอา
แต่ผมไปดูมาก่อนหน้านี้ อ่า ผมไปดูมาก่อนหน้านี้ประมาณนั้นแหละ ห้าหกบาท
ครับ
เพราะงั้นมันก็ ค่อนข้างจะ over value ไปเหมือนกับ Delta นั่นแหละนะครับ
อืม
ทีนี้ โดยนัยยะเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือหัวคลื่น เราไม่ควรไปวิ่งไล่แล้วล่ะ ในเมื่อมันขึ้นมาระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ถ้า คุณสนใจหุ้นตัวเนี้ย คุณควรจะรอการ พักตัว นะครับ ซึ่งกรอบการพักตัวเนี่ย ที่มีนัยยะสำคัญคือ หกบาทหกสิบ กับ แปดบาทยี่สิบ
อืม
คือไม่วิ่งไล่
ครับ
ให้รอพักตัว แต่ถามว่าตัวนี้มี short ลงมาได้ไหม น่าจะไม่มีมั้ง เพราะว่ามัน
มันยังเป็นตัวเล็กอยู่
มันเพิ่งปั้งขึ้นมาอ่า
ครับผมคือมันยังไม่ได้อยู่
นะครับ
SET ร้อยด้วยแต่เขาเก่งเข้า SET ร้อยครับครับ
อ่า ถูกต้อง เพราะงั้น คุณเล่นทางลงหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยได้ เอ้อ ไม่ใช่สิ เล่นไม่ได้เลย
อ่าไม่ได้เลยครับ
เพราะว่ามันมันยังไม่มีสินค้ามา support
ครับ
แต่ถ้าสนใจอยากจะซื้อแนะนำว่าให้รอกรอบ หกบาทหกสิบ แปดบาทยี่สิบ นะครับ
อ่า ครับมันอยู่ตรงฟิโบที่เท่าไหร่ครับแนว ของเขา
หกบาทหกสิบเท่ากับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะครับ
ครับ
แปดบาทยี่สิบเท่ากับร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ปัจจุบันเขาขึ้นมาแถวสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้แล้วมันจะมีโอกาสต่ำกว่าแปดบาทยี่สิบเหรอครับคุณพี่ครับเพราะว่าแนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มันก็ถือว่าเป็นแนวแข็งแรงอยู่เหมือนกัน
คือตอนมันขึ้นมาด้วย slope เนี่ย มันวิ่งเป็นเส้นตรงเลยเห็นไหมฮะ เพราะงั้นลักษณะนี้ทางเทคนิคเนี่ย
เป็นพลุเชียว
เวลามันพักตัวมันจะพักแรงหน่อย
อืม
มันมันไม่พักเล็กๆหรอกนะครับแต่ว่า
ครับ
หุ้นปกติเนี่ยมันจะขึ้น แล้วก็พัก sideway ขึ้นพัก sideway ขึ้นพัก sideway ถ้าอย่างเงี้ยเวลา correction มันไม่แรง แต่ถ้า
อ่า
มาทรงแบบ
จุดพลุ
ปื๊ดอ่า
อืม
ก็จะเป็น ทิ้ง หรือ หุ้นที่ไม่มี fundamental support ที่เขาเรียกว่าหุ้นทรงเจดีย์อ่ะ คุณจะเห็นการขึ้นแบบนี้
ครับ
แล้วก็ลงแบบนี้เลย
อืมครับ
ถูกไหมครับ ทีนี้ต้องบอกว่าแคลคอมการวิ่งแบบนี้เนี่ย
อ่า
แม้โอเคมันจะมีเหตุผลในการ support ก็เถอะ แต่ถามว่ามัน over value ไปเยอะละ
อืม
ดังนั้น correction แถวแถว fair value เนี่ย เมื่อกี้เขาให้ไว้ห้าหกบาทถูกไหม
ครับ
อ่า เพราะงั้นหกบาทหกสิบเกิดขึ้นได้นะ
อ๋อ
นะครับ ถูกไหม
อืม อ่าก็ต้องจับตาดูเหมือนกันคือตัวนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าวิ่งแรงๆร้อนๆอย่างเงี้ยมากๆทุกวันทุกวันคือจริงๆแล้วถ้าเมื่อวานนะวอลลุ่มถึง สองพันแปดร้อย ล้านนะเขาจะโดนเหมือนเดลต้านะเออไม่ถึงก็ก็ก็รอดไปนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามดูว่าว่าเขาจะโชว์ step อย่างเงี้ยได้ขั้นเทพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าตอนนี้คนเขาก็คาดเดาแหละว่าจะเข้าเซ็ตร้อยเอ้าว่าไปมันก็มีโอกาสแหละนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ม้าเฉียวครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ